ทุกคนดูสภาพรถในการเดินทาง ในการมาฝึกงานของลื้อน้อย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ดอยมอนาหก นี่มันคือวิบากของเรา เดี๋ยวนี้ก็ฟ้าก็แดดแล้ว ฝนตกสามสี่มื้อแล้วทุกคน เบิ่งแต่ดอย ดอยมอนาหกทุกคน ฝนมันตกหลายโพด เราได้มาแล้วมาได้ ได้อยู่ในเมืองเมืองแล้วบ่ไปก็บ่ได้ เป็นภาระบทบาทและหน้าที่ของเรา เราก็เป็นนักศึกษาซื่อแหละ แต่เมื่อยสมควรเดี๋ยวนี้นะ นี่แหละ ไฟฟ้าขาดอยู่หลุมพุ่นก็บ่สามารถมาแปลงได้ เพราะว่า เขาก็มาบ่ได้คือเฮาแหละ แต่ว่าทางลูกทางผู้ชายเพิ่นว่านี่มาได้ แต่รถใหญ่นี่ถ้าบ่แปลงโขนี่มาบ่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ก็นะเขาประชาชนเขาน่าจะแปลงแล้ว นี่แหละทางมอละหกมอนาหก รถนี่ขึ้นมาหนึ่งคันแล้วทุกคน โอ้เมื่อยสมควร ถ้าจบมาบ่ได้เฮ็ดเวียกก็เสียใจสุดละ เห็นก็ทุกข์แต่ทุกข์ว่าทุกคนเอ้ย บ้านเมืองประเทศสาเรามันบ่คือเพิ่นเนาะ แต่เฮาเป็นคนเลือกมาเองมาฝึกงานก่อน เฮามาเอาประสบการณ์มาเรียนรู้เนาะ ทุกคน สบายดีทุกคน สิตายแล้ว นี่คือประสบการณ์และบทเรียน เรามีความอดทนอยู่ โอ้ไผไผบ่เคยมาเมืองมึงนี่บ่รู้สึกหรอก ระยะฤดูฝน ข้อยนี่บ่กล้าไปนี่ไปจุดใดแหละ แต่โอ้กว่ามาฮอดซำนี้ปะทุกคน สภาพ โอ้ย ทีนี้เจ้าก็เอามาเนาะ ยอมยอมยอม ยอมใจเจ้าแหละ มันบ่ขึ้นแล้วดอกบ่มีคนดัน เดี๋ยวจักนอกเด้อ บ่ได้บ่ได้ มันบ่ได้นะ เลือดเจ้าจักอีนอกนะเสือเฮานะน้ำมันเครื่องแห้งก็นอกแหละ โอ้ยตุนสดทุกคน ใครบ่เคยมาเมืองมึงในฤดูฝน ทุกคนอาจบ่ฮู้แหละ ทุกคนอาจบ่ฮู้ดอก
บ่มีดุมนี่
ของเฮาใส่ดุมเฮาก็ยังกล้านะ ดีใจหลายดีใจหลายสวยๆกันขึ้นนี่ดีใจหลาย โอ้ขอบใจขอบใจ รถเฮานี่ใส่ดุมเฮาก็ยังยอมกันนี่ โอ้สุดเจ้านี่ไปให้เฮาก็เขาก็ไปได้นี่ เฮาก็ไปได้แหละ ถือว่าเฮาก็ผ่านด่าน มนหก ไปเป็นอันว่าเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ส่องกระดิ่งส่องลือหน่อยซะแล้วเนาะ แต่ลือสิบสองปันนาแต่ลือแต่สิงก็เบิ่งกันได้เด้อนี่ลือน้ำกึ่งเก่าเด้อขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อ ไตลือไตโยนไตลือเมืองสิงห์เมืองรอง ลือสิบสองปันนา หรืออยู่ที่ไหนศาสนาพุทธก็เบิ่งกันเน้อ อันนี้นี่อยู่น้ำกึ่งเก่าเน้อเมืองต้นผึ่งแขวงบ่อแก้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตอนนี้ลือน้อยก็ได้มาฮอดดอยสวนยาง นี่แหละเขาว่าดอยสวนยางแท้ๆนะ เบิ่งสภาพรถ เบิ่งสภาพ ดอยสวนยางดอยมอนหก อาจจะไปได้มั้งเพราะว่าเขาก็ไปได้เขาก็ไปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เหมือนเดิมเหมือนเคย เบิ่งโอ้ความทุกข์ยากของประชาชนบรรดาเผ่าคนชนเผ่า เขาก็มาแหลกหาเอาเงินเอาคำนี้แหละ ย้อนความทุกข์ความยากนี่แหละทุกคนเอ้ย เบิ่งดูดอยนี่ขอคอย เห็นหอน้ำคลองพุ่นเนี่ย ความทุกข์ความยาก ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้มันเจริญก้าวหน้าติ๊กๆเด้อทุกคน ให้ที่เป็นเจ้าเป็นนายแล้วก็ ทุกคนเอ้ยทุกคน โอ้ทุกคนเอ้ย ใครบ่เคยมาเมืองมึงฤดูฝนนี่บ่ฮู้ดอก เมื่อยโพด สุดยอด วู้ ทางอ่ะอันนี้นี่นักกุนนี่เดียว แต่คนมันก็ลำบากนั่นแหละ วู้ พักผ่อนก่อน บ่ได้รถเจ้าบ่มีดูนี่ ยังดับดับ ดักผ่อนจักก่อนบ่หนึ่งจักฮ้อนน้ำมันเครื่องแห้งหมดได้
ดับใส่ วันนี้วะ